บายดีนะมือเ้าตอนนี้อยู่ที่ตาลาดเซโปนมาลเลาะปุน่นโอ้เกียนหน้าเขียนนั่งนี่กาะคำไขยตรงเท่าททได้เกียนกระคำนี่ตกงสิบพันโอ้จะไปหาเอยางหมดละเอาชิซื่อซอยบึ่น เกียบกับคำามบนเนาะตุ้เอามาอ้อมเบิ้งนั่งลง่แหละบาชิถามก่อนี่ชื้อซอยจะบอกใายวะเออจะมาได้บ้านใดมาได้บ้านใดอ่ะอ่ะบ้านแกงหัวปลาเออไปคุดเองบ่หรือซื้อเข้ามานี่ เจ้าจะไปหาเองบอการเองบอแม่ไปหาแล้วจะมาขายอ๋อเอาเอาบ่าวซื้อสวยมะเอาเอามือออมเอาจักสองสองธงสองธงสามธงก็ได้บรรุดบอบรรุดราคาบออทางอยากขายทางอยากอายเนาะจะซื้อยัง ชื่อสร้อยน้องยักษ์สามถุงอะเมื well, ่ออ้อมเออเจ้าจังเข้าห้องเียนบ่ฮะห้องไใดเออเร็วเลยไปด้ที่อายครับบรรดาพัวเราไม่ได้อายเนอะเอาสามสิบพันแล้วเอาสามถุงเด้อเขียดกาคำเอาไปอ้อมยางมากบ่ กิขล่รถเจ้าบ้านนี่นะเมนบ่อสามธงนี่เมนบ่อเปี้ยบบ่อบัตกแกงโหป่าไก่เติบเลยสิบปลายลักคุ่นเละยังอีกสามธงเนาะพักอันนี้กับของเจ้าบ่อบ่อเมนจะมีแต่ใครเขียดนี้โอ้เอาเอาเอา ดีจะมีความสามารถมาขายเนาะแม่จะไปใช้เมดเจ้จะมาก,กับผู้ใดบอ,อะจะมาก,กับใครมาขายดิโอ้เอาเอากัะเสื่อพอรโอ้มีคนห่เนาะ ปาเนยปปาปพูดหนึ่ท่าได้ปลาเลยนะพูดหนึ่งเศร้าพันปาซีออตเศร้าว่บนนี่นะเศร้ามาเลยเนะไปหาเองมาซื่อเขาซื้อโต้เบิ้งเจียวเจียปานี่มาปิงสือวย เบิ่งปลาตองมีปลาตองน้ำเนาะอ๋อเอาตัวนี้จะมาได้บ้านไดไหมบ้านละออพูนอ๋อทุ่งไก่แท้มาเดบ้านละอ่บ้านละอ่เปรี้ยาลาวูอีกงามเนาะแน่นปะบ้านงามบ้านงามน่ะละอ่ละอ้อันนี้อันเด็ดละอ่ละอ่งามนะละอ่งามละอ่ อันนี้ละละอ้อโอ้มีคาแปลบอกภาษาลาวนีบอกคาแปลภาษาลาวเปลวันละเดภาษาลาวงามงามกันเนี่ยก็ทือ่าเด้บานงามมากกับพี่มากกเอาช่วยเนาะเอาช่วยนี่แปลันลด้าช่วยนี่โหบอกเออบแม่บแม่มเลุยอ่ะ ขี่คันเจี๊ยตอพี่กี่คันจี๊ตอเม่ค้ากี่คันตอบลูกค้าเลยเอาตอนมาเงินเฮาถ้าเจ้าดูตอบจะเฮาบใบทอดเลยเจ้าขี่คันตอบมาให้ทอดหมดเลย มาแต่บ uh ้านละออสิบปลายสิบปลายเก้ากิโลเมตรแล้ต่เด็ไปเกียดหลายเลยเนาะเสื้อผพาเปนสเปนน่า โอ้หนูกันะไรไกลๆอย่างเป็นเส้ไกลๆโอ้โลละแสนถ้ากล้ไม่เนาะเต็มเลยขายเป็นกิโลกิโลละแสนไกลลาบคนร้ายหลายซื้อยังในแล้วจีคนทางคน กุ้ปลาตนพัดคงคุได้พรกนั่งตู้ดิฮะสองมันห้าพันเบิรเบิงเอาสียเายังเด้ไปอมสิเขตเนาะประคมมีบ่ นี่เนาะเอาซื้อตัวนี้ซอยน,ยนี่ยตัวนี้ขายก็ได้เนี่ยมันละพันอเอาสองมัดอันนี้เด้หนตู้นี่เด้บ่เก็เนี่ยย่างอยู่ลืมมาทำไมชอบว่าเอาใจป่ามาตะนุนย่างเลยถ้เจ้าพังเสียง,งเนาะมาขายไก่ เบืองพีนโอ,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 อ้นีนออ่แน่นี่เนี่ยอันนี้ขายไปได้เนี่ยมัดเธอได้เนะี่ยจัมันห้าเอามัดเดียวได้บอกมาเดียวสองพันเอาให้มันห้าพันนั้นเลิกก็ได้จกเจียวยังเนี่เติมนี่นี่พักบัวนี่ก็ได้เติม เออเอานี่ต้องทนอ้อขอบใจเออมื่อนี้พักพังหอนพักบบวราคาพ่ังมื่อนี้เนาะประกาศพอช้ามันห้าประกาศนาประกาศามันห้าทีการนี่เด็ดเดีเด็กกินเคี้ยวคักเห็นเนาะประกาศแลงประกาศต่างๆกิ่นะมันเป็นไงวเราไม่ได้หัปนบ้ สามพันห้าพันเอาเอาโซ่เจ um ้าอีกเลยกัมาแต่เดิกเลยเนาะมาแต่สามโมงลมาแต่สามโมงอาสามมัดก็ได้สามัสดทิพมัดสามันห้าพุกมัดละ่ิันนบ่เออเอาชิพพันก็ได้มั้ นี่นักมือด้เป่นี่ 10, ยทิพนจ่วยเมื่อแล้วมาขู่มือวะฮะบามือผู้เองมัลยซื้อเขาเนี่ยโอ้ขอบใจคือกัรตอนมา มาแต่เมื่งพี่น <c oughs> ้ำอมึมาแ่งป้า ็กตกกลอ,อกขายแล้ววะนี่ จดีเป็นมิตรไม่ตรีตอนฮับยังจริงใจเป็นยูพัอรถเมาแต่านูซอันรัอันนี้ขายเดี๋ย้นี้สามัคคีประมงา่อันนี้ครับเยมบัวทาค่ยอมอสามัคคีป่าเเนาะลึก สาวบุถัยนะโบออมาขายอันนี้ปู่เองบอกรือซื้อเขาปู่เองเอาไปเลือกซื้อขึ้นยาวแน่อ้าวเก็บดูดดูเก็บซื้อใหญ่ยาวเนาะเจ้าอะเอาซอยเอาส้นธงนะแนมะ่สามารถอืมขมือโคเส้ิชนหมูโอ้ยก่อนห้าวันอืมหกคน ดังเลยดอบดนีนะดังเลยดัดังแล้วดังแล้วเดินเอาเงินให้ก่อนมาข้อมือมา้มือเลยปออออาซีนละหาเงินเก่งผัวแพงเห็นไรหาเงินเก่งกับผัวแพงดีละ ได้ผักโมฮาซื้อักโมอ้อมแซน,นก่อนเคียนยาายน้ยนนอยพักเจได้คนเริ่มจางเริ่มไหวแล้วน,นี้นมาสวยจังน้อยพกโมงไฟนี่เฮ้ ดอกกระเจียวขายได้ดอกกระเจียวนี่ดอกกระเจียวหรือดอกดอกหวานดอกเจียวเนาะฮะเกี่้วป้าเนาะพักหวานนี่ดิดอกกระเจียวของไว้ดอกกระเจียวอ่ะดอกกระเจียวของใครดอกกระเจียวอ่ะห้าพันห้าพันห้าพัน ตัวน,นั้นดิกไปทวงอรนี่ยสิบห้าคือกันอันดักเดอันดิอของเจ้าเดียวแล้วบอเนี่ยเอาเอาดอกเดชก็ได้ไหเจ้าพันธ์อ่ะของนึงโคกินดิ chứa mà hay chứ mà hay cậu cho hơi bơm mát quá đấy sạch ทิมดานเห็นธรรมเาชามีน้ำกับตาสลัสุีงามรายบาดสุขโคตรทำเปอาสายทาง,าาทางน้ำน้ำใจผู้สาวเทาดวงคนเลิกจากท่านหน้เล้สากคนิี้กะป,ประมาณห้าโมงครึ่งหลายคนหา้นหาโมงครึ่งห้าหกโมง มุกฝ่ายตอนนี้คนเลิ่มน้อยอะไรจะได้ผักผมการเลือดักผมนี่ผักผมมาขอได้กาจะได้อะ สามารถซิปสามารถพุกเองวะแม่ไปซื้อเขาต่อานี่ฮะซื้อต่อเขาเป็นแม่ทาคนกลางเนาะฮะรอที่พันหนึ่งแล้วจงเลยขายพืนแน่ตอได้เขาหายซื้อเบิร์บังดอกเบอร์ซื้อ

vào chạy đi bên nịt mai tìm đón học nhau chạy chạy tình yêu thương nắm sân lệch đã đây con ททชตลอไปไใ,ให้กำลังใจอย่าทิ้งกันพักชุมทุกวันเบาวักคุณเดิมโราะคบกายเลยนะกบนี่กบน,นะคุณห้าสินึงห้าสิบ พูดหนึ่งโอ้โตกำลังัน้นเนาะพอกแล้วคบหน้าได้ดีจ้าอเอโตได้แอาเซโตรงนั้นไเอาไว้ปน กินเบียบเบาๆเอากินหมูโลนึ <t os> ่งราคาดีเนอะยืมเายทายเนาจ งไว่ก่อนเชิญนักมือเลยวะมีตะพักกับป่ากับกบน่รับไปลดน้ำซองเซียนห้าสิบพันไยามสาวเมืองเชิบนจับปบกอนนีเอ้ยเมืองเชนยังมี ดีเวลาเจ็ยจมุ่งต่อเด็ดพึ่งค้นชีวายจางกว่างนั่นั้นอยู่ไดนเป็นทะเลจางน้อย่างฮาสิปเปอร์ชีลดองฟ้าในกลายป่าไกลพักอาหารจากว่า ขออยเชียยวเทียวทุ่งขายมูน้อยกระทุ่งมูน้อยมูกีมูลาบนะมูราหมูพุแแต่ว่าบพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ

ฝากทนติดตามเบาลักคุณเดินทาง <c oughs> ขออยู่เคียงข้างเอฟชี่ตลอดไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอย่าทิ้มกันพักชุมทุกวันเบาลักคุณเดินทางอ่าิ่งตัวใหญ่เนาะ แถวนี้เลิกแล้วแถ่ดิโบมาได้มามครับปะเดียวเอาฝากทุกคนที่กขมาติดตามมาชมคลิปด,ดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาราเฮ็ดคลิปในครั้งถัดไปเนาะทีเมื่อเฮ็ดยูเฮ็ดกินกดบัดดิจดตา คลิปไ้เพียงสํานี้เจอกันคลิปสไอไปคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดี